เปิดเรื่องมาตอนที่ 7 พระเอกกับฟีโน่ก็รีบมาหารุ่นพี่รอ มาบ้านที่ให้มาติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ก็คือบ้านของคุณยายที่ซื้อเครื่องปรับอากาศกับพวกพระเอกนั่นเอง แต่ลูกชายของคุณยายนั้นไปทำสัญญาซื้อเครื่องปรับอากาศกับอเมนด้ามาแล้ว ซึ่งเครื่องปรับอากาศของอเมนด้าก็ถูกมากเลยทำให้เกิดปัญหาว่าจะเอาของใครดี พวกพระเอกก็เลยยอมถอยละครับ เพื่อไม่ให้ครอบครัวของคุณยายนั้นมีปัญหา แต่แล้วระหว่างที่พวกพระเอกนั้นจะกลับ ลูกชายของคุณยายนั้นก็มาขอให้ช่วย ขอให้มาช่วยดูมิเตอร์จ่ายพลังเวทให้ ซึ่งจากที่ช่างของอเมนด้าตรวจสอบร่วมกับพี่รอแล้ว พลังเวทของบ้านหลังนี้เนี่ยมันไม่พอที่จะติดตั้งเครื่องปรับอากาศได้ ทุกคนก็เข้าไปตรวจสอบเครื่องใช้พลังเวทภายในบ้าน พอตรวจสอบไปมาแล้วครับ ช่างของอเมนด้าก็บอกว่าเติมพลังเวทเข้าไปแล้วมันก็หายไป บ้านหลังนี้นี่ก็เก่ามากแล้ว แบบนี้คงต้องเดินสายไฟ บ้านหลังนี้ใหม่ทั้งหมด รุ่นพี่รอก็คิดแบบเดียวกัน ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 300,000 โกนะครับ ช่างของอเมนด้าบอกไว้ ลูกชายของคุณยายก็บอกว่าแพงขนาดนั้นน่ะกูไม่เอาแล้วเครื่องปรับอากาศน่ะ ถ้ามันจะกินพลังเวทมากขนาดนั้น ช่างของอเมนด้าก็บอกว่างั้นค่ายกเลิกการสั่งของ 10,000 โก บวกกับค่าเสียเวลาวันนี้อีก 3,000 โก เป็น 13,000 โกครับ ลูกชายของคุณยายก็ตอบกลับไปว่ากูยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ ช่างแอร์ในตำนานเฮ้ยไม่ใช่ละ ช่างแอร์ของอเมนด้าก็บอกว่ามันเขียนไว้ในสัญญานะครับมึงแหกตาดูหรือเปล่า อันหลังผมเติมเอานะครับคุณยายก็ได้หันมาถามพวกพระเอกว่าถ้าเป็นร้านเลออนน่ะราคาเดินสายไฟใหม่จะถูกลงหรือเปล่า รุ่นพี่รอก็บอกว่าร้านเลออนก็เหมือนกันไม่สิแพงกว่า 300,000 ด้วยซ้ำไป แต่พี่รอก็บอกว่ามันมีอะไรแปลกๆเครื่องใช้เวทมนต์บางเครื่องในบ้านนั้นเริ่มใช้งานไม่ได้แล้ว จึงขอเวลาตรวจสอบอีกสักหน่อย พวกพระเอกนั้นจะช่วยกันตรวจสอบว่ามีปัญหาอะไรบ้าง ทั้งที่เจ้าของบ้านนั้นจะไปซื้อสินค้าของอเมนดาซะงั้น ช่างของอเมนดาก็บอกว่างั้นผมจะค่อยกลับมาที่นี่ใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็เดินจากไปเลยพวกพระเอกทั้ง3คนก็ช่วยกันตรวจสอบเครื่องใช้เวทมนต์อื่นๆภายในบ้านว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่เจอว่ามีปัญหาอะไร แต่แล้วฟีโน่เปิดตู้เย็นเฉยๆละตู้เย็นมันก็หลับไปเลยฟีโน่ก็รีบแก้ตัวว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันหลับไปของมันเอง รุ่นพี่เราก็รีบมาดูที่ตัวเก็บพลังเวท คือพลังเวทก็หายหมดไปอีกแล้ว ทุกคนก็สงสัยว่าพลังเวทน่ะมันหายไปไหนหมดพระเอกกับฟีโน่ก็คิดแล้วก็สงสัยว่ามันอาจจะเป็นตัวกินพลังเวทที่เจอแบบเดียวกันกับที่ร้านอาหารซูโนยะ ฟีโน่ก็อาสาจะเติมพลังเวทเพื่อล่อมันออกมาเหมือนที่เคยทำแต่พระเอกก็ห้ามเอาไว้ ฟีโน่นั้นมีพลังเยอะเกินไป เดี๋ยวจะเกิดข้อผิดพลาดทำให้เครื่องใช้ภายในบ้านพังหมดแน่ รุ่นพี่เราก็ได้เสนอให้สำรวจภายในบ้านก่อนเพื่อหาตัวกินพลังเวทซึ่งก็หากันไปทั่วแล้วครับจนมาถึงห้องใต้ดิน ซึ่งก็มีอยู่เต็มไปเลยละครับอยู่ห้องใต้ดินคราวนี้ไม่ใช่แค่ตัว2ตัว แต่เป็นกองทัพสลามจำนวนมากเลยทีเดียว รุ่นพี่เราก็คิดจะจัดการมันเขียนโครงสร้างอะไรสักอย่างละครับเป็นวงเวทหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวให้ฟีโน่นั้นปล่อยพลังเวทล่อสลามกินพลังเวทออกมา ซึ่งพวกมันก็ออกมากันเยอะมากไปเลย เข้ามารวมตัวกันกินพลังเวทของฟีโน่กลืนฟีโน่เข้าไปทั้งตัวเลยล่ะครับ พระเอกพยายามช่วยฟีโน่พยายามดึงฟีโน่ออกมาจากสลาม แต่ก็โดนดูดเข้าไปด้วยซะงั้น หายใจไม่ออกแล้วครับ เหมือนกำลังจมน้ำทั้งสองคนเลย แต่รุ่นพี่เราก็ใจเย็นบอกให้รอตัวสุดท้ายก่อน จนตัวสุดท้ายออกมาแล้วครับ ฟีโน่ก็ปล่อยพลังเวทเต็มพิกัด จัดการสลามพวกนั้นไปทั้งหมดเลย สาเหตุที่มันระเบิดตัวตายก็เพราะว่ากินพลังเวทเข้าไปเยอะเกินนะครับ แต่พระเอกกับฟีโน่สองคนนี้ก็หมดสภาพไปเลย ปัญหาหมดไปแล้วช่างของอเมนดาก็กลับมาจะมาติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้ แต่เจ้าของบ้านก็ปฏิเสธไปละครับ ลูกชายของคุณยายนั้นตัดสินใจจะซื้อสินค้าของร้านเลออนแทน พร้อมยินดีจะจ่ายค่าปรับให้อเมนดา ลูกชายของคุณยายนั้นชื่นชมพวกพระเอกที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ คือคงดีใจละครับที่ไม่ต้องเสียถึง 300,000 จ่ายแค่ 13,000 พอ เสียค่าปรับไปละครับ ก็จบเรื่องได้ดีพระเอกก็ได้ขายเครื่องปรับอากาศได้ละครับ งานนี้ตัดภาพไปเช้าวันใหม่พระเอกก็ตกใจที่มีฟีโน่มานอนอยู่ข้างๆ มาได้ไงวะเนี่ยฟีโน่กำลังโป๊อยู่พระเอกก็เอาผ้าคลุมให้ฟีโน่ตื่นนอนขึ้นมาตกใจถีบพระเอกตกเตียงไปเลยฟีโน่ก็ถามว่าทำไมลาอุนมาอยู่ในห้องของฉันล่ะพระเอกก็ตอบว่าทางนี้ต่างหากที่ต้องถามน่ะนี่ห้องกูเฟ้ยฟีโน่ก็จำได้ว่าเมื่อคืนนั้นตื่นขึ้นมาห้องมันร้อนมากแล้วรู้สึกว่าห้องข้างๆนั้นมันเย็นกว่าก็เลยเข้ามานอน ก็คือว่าห้องพระเอกนั้นมีพัดลมละครับ แต่ห้องของฟีโน่นั้นไม่มี ฟีโน่ก็รู้สึกตกใจบอกว่าฉันน่ะแย่แล้วสินะ แบบนี้มีเด็กให้ราอุนแน่เลย พระเอกช็อกเด็กอะไรวะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฟีโน่ก็บอกว่าก็พ่อฉันเคยบอกว่าถ้าผู้ชายกับผู้หญิงนอนด้วยกันน่ะ จะทำให้กำเนิดเด็กขึ้นมาไง พระเอกอึ้งรีบบอกไปว่ามันไม่ใช่เว้ยไม่ใช่แบบนั้น แม้จะอธิบายให้ฟังไม่ได้ก็เถอะฟีโน่ก็โล่งอก แต่ฟีโน่ก็ท้องร้องหิวข้าวแล้วก็ต้องลำบากพระเอกทำกับข้าวให้กินอีก จบ spoil ตอนที่ 7 เปิดเรื่องมาตอนที่ 8 อากาศมันร้อนมากพระเอกกับฟีโน่ก็เดินทางมาทำงานปกติ หวังว่าไปที่ร้านเลออนแล้วจะได้แช่อากาศเย็นๆจากแอร์แต่ที่ไหนได้ล่ะครับแอร์เสียช่างในตำนานก็ไม่อยู่ โนวาจังก็นอนแอ่งแมงอยู่ สงสัยว่าคงจะร้อนจนเป็นลมละครับพระเอกก็คิดจะช่วยปฐมพยาบาล ก็แกะกระดุมเสื้อของโนวาจังออก เพื่อให้โนวาจังนั้นตัวเย็นขึ้น หวังดีประสงค์ได้หรือเปล่าไม่รู้ละครับ ฟีโน่ก็ตกใจ พระเอกทำอะไรนะขอโทษนะ ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ จังหวะนรกก็เป็นใจ ไฟเซอร์กับผู้จัดการก็เข้ามาพอดี เข้าใจผิดกันยกใหญ่ ตัดภาพไปก็พาโนวาจังมาพักที่ห้องพนักงาน ผู้จัดการนี่มองพระเอกเป็นพวกหื่นกามไปซะแล้ว ไวเซอร์ก็พยายามย้ำกับโนวาจังว่าลาอุนน่ะไม่ได้ทำเรื่องอย่างว่าในร้านนี้ใช่ไหม เอาเข้าไปพระเอกคิดว่ามึงจะเล่นกูแบบนี้ไปถึงไหนวะเนี่ย ตัดภาพไปผู้จัดการกับไวเซอร์ก็พาพระเอกมาดูสินค้า ผู้จัดการวางแผนที่จะจัดอีเวนต์สำหรับหน้าร้อนของร้านเลออน แผนการก็คือให้พนักงานสาวสวย ใส่ชุดว่ายน้ำมาเปิดบูธขายของนอกร้าน ฟีโน่โนวาจังกับผู้จัดการก็จัดเต็มมาเลยล่ะครับ ชุดน่ารักเลยทีเดียว ลูกค้าผู้ชายนี่เข้าเต็มร้านเลยพระเอกกับไวเซอร์นี่ขายของแทบไม่ทันเลยทีเดียว ยุ่งไปหมด แถมเอลซ่ากับดำจัง ก็ยังใส่ชุดว่ายน้ำมาช่วยขายด้วย เสนอโปรโมชั่นทดลองใช้กล้องถ่ายภาพ ขอแค่ซื้อกล้องถ่ายภาพจากทางร้าน จะถ่ายภาพสาวพนักงานเท่าไหร่ก็ได้ ขายกล้องถ่ายรูปดีเป็นเทน้ำเทท่าจนหมดสต็อกเลยทีเดียว ก็สาวๆงานดีขนาดนี้ช่วยไม่ได้ละครับ แต่รุ่นพี่เราก็ไม่อยู่ที่บูธของร้านละเพราะกำลังซ่อมแอร์อยู่ ตัดภาพไปที่เอลซ่าละครับ ก็มาหาพระเอกแล้วบอกว่าลาอุนล่ะ ไม่อยากถ่ายรูปของฉันบ้างเหรอพระเอกก็อ้ำอึ้งไม่ตอบละเอลซ่าก็เข้าไปอ่อยพระเอก เอาตัวแนบชิดพระเอกจนพระเอกเขินไปเลย พระเอกก็หน้าแดงบอกไปว่าเดี๋ยวก่อน ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ระหว่างที่กำลังฟินๆกันอยู่นั้นออนเอก็เข้ามาขัดจังหวะทั้งคู่เอาไว้ ดูไม่พอใจสุดๆไปเลยออนเอนับหน้าที่มาสอดแนมร้านลีออน ซึ่งได้คำสั่งมาจากร้านอเมนดาร้านคู่แข่งของพวกพระเอก มาดูว่าพวกพระเอกกำลังทำอะไรกันอยู่ เสียงโวยวายของออนเอก็ทำให้ลำจังเดินมาดูลำจังก็บอกไปว่าไม่ต้องตะโกนหรอก เธอน่ะชอบลาอุนใช่ไหมล่ะออนเอก็รีบแก้ตัวไปว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ ลำจังก็ไม่สนใจคำปฏิเสธของออนเอมาแล้วก็ช่วยกันหน่อยละกันดำจังก็ยื่นชุดว่ายน้ำให้ออนเอเอาไปใส่ แรกๆออนเอก็ปฏิเสธที่จะไม่ใส่มัน แต่สุดท้ายก็ยอมใส่เพื่อจะได้อยู่ในร้านต่อไป เพื่อปกปิดตัวตนเอาไว้ เพราะว่าเธอทำงานที่ร้านอเมนดาออนเอก็ต้องใส่หน้ากากปิดบังใบหน้า กลายเป็นสาวน้อยในหน้ากากลึกลับ ก็มีลูกค้าคนหนึ่งคลั่งไคล้มากจะขอถ่ายรูปของเธอ พุ่งเข้าไปหาออนเอก็โดนออนเอเตะเข้าให้ ไม่เอา ไม่ให้ถ่ายหรอกออนเอไม่ยอม แต่ลูกค้ากลับรู้สึกฟินมากที่โดนเตะลำจังจึงถือโอกาสเสนอโปรโมชั่น ใครซื้อของเกิน 3,000 โก จะได้รับลูกเตะจากออนเอ ลูกค้าคลั่งหนักมากยิ่งกว่าเดิมอีก พวกนี้มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว ซื้อของเพื่อจะได้ถูกเธอเตะเนี่ยนะ เอาเป็นว่าออนเอก็มาเพิ่มยอดขายให้พวกพระเอกเพิ่มขึ้นไปเยอะเลยทีเดียว จบสปอยตอนที่ 8 เปิดเรื่องมาตอนที่ 9 นะครับ ถึงสิ้นเดือนแล้วผู้จัดการก็แจกเงินเดือนให้กับทุกคนซีโน่ก็ดีใจมากออกนอกหน้าเลยทีเดียว ที่ได้เงินเดือนครั้งแรก แถมผู้จัดการนั้นยังจัดงานเลี้ยงที่ร้านอาหารในวันที่เงินเดือนออกอีกด้วย โคตรจะดี เงินเดือนออกทั้งทีนี้วันต่อมาพระเอกกับฟีโน่ก็ออกไปเที่ยวเพื่อใช้เงินสักหน่อย เพราะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยละ พากันไปซื้อของลดราคาฟีโน่ดีใจมากที่เธอซื้อของจากเงินที่หามาด้วยตนเอง ตัดภาพไปพระเอกกับฟีโน่ก็ไปเที่ยวตลาดก็ดูคล้ายถนนคนเดินเหมือนแถวบ้านเรานี่แหละตั้งร้านขายของริมทางฟีโน่คึกคักมาก วิ่งไปซื้อของไปทั่วไปเลย ไม่ระวังเกือบโดนรถชนเข้าให้ ดีพระเอกช่วยไว้ทันช็อตนี้เล่นเอาฟีโน่จิตใจว้าวุ่นเลยทีเดียว ทั้งสองคนก็เที่ยวไปทั่วเลยจนไปถึงร้านขายอาวุธพระเอกก็ถูกใจดาบหายากเล่มหนึ่งพระเอกก็ลองจับดูราคาประมาณ 100,000 โกพระเอกก็ตกใจมากเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะราคาตั้ง2 ล้านโกเลยทีเดียวพระเอกก็คุยกับคนขายอาวุธจนเพลินไม่สนใจฟีโน่แม้ว่าเธอจะพยายามเรียกพระเอกตั้งหลายครั้ง ฟีโน่ก็เลยเดินออกไปคนเดียวเลยไปร้านอื่นต่อ เดินไปเดินมาจนหลงเข้าไปในซอยแห่งหนึ่ง แล้วก็โดนใครบางคนดึงเข้าไปในร้านแห่งนั้น ทางฝั่งพระเอกนะครับก็เพิ่งรู้ตัวว่าฟีโน่ไม่อยู่แล้ว ก็วิ่งออกตามหาไปทั่ว แต่แล้วฟีโน่ก็โผล่มาพร้อมชุดใหม่น่ารักซะไม่มี โดยร้านขายชุดเปลี่ยนชุดให้ใหม่บอกว่าถ้าใส่ชุดนี้แล้วพระเอกน่ะจะชมฟีโน่หมุนตัวโชว์หนึ่งรอบฟีโน่ก็ถามพระเอกว่าคิดว่าไงล่ะเหมาะกับฉันไหมพระเอกก็ตอบว่าเหมาะมากเลยฟีโน่ดีใจมากเข้าไปกอดพระเอกหวานกันซะไม่มีนอกจากชุดใหม่แล้วฟีโน่ยังซื้อของเยอะแยะมากมายทั้งไม้สลักรูปหมีธงภูเขาแจกันโคมไฟกระดาษกระเป๋าทองคำพระเอกก็อึ้งเลยนี่แล้วนี่เธอจ่ายไปเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยฟีโน่ก็ตอบอย่างมั่นใจด้วยความสามารถในการคำนวณของฉันแล้วมันคือเงินเดือนทั้งหมดเลย พระเอกก็เลยถามว่าแล้วทั้งเดือนที่เหลือน่ะเธอจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงวะนี่แหละชีวิตมนุษย์เงินเดือนได้ถือเงินเยอะๆไม่เกิน5วันที่เหลือมาม่าทั้งเดือนว้าวุ่นกันเลยทีเดียวละครับวัยรุ่นเซ็ง ฟีโน่ก็นั่งกุ้มเลยไม่รู้จะทำยังไงได้แต่บ่นว่าตลาดมันน่ากลัวจริงๆพระเอกก็คิดว่าส่วนหนึ่งน่ะคงเป็นความผิดของเขาเองที่ไม่ดูแลฟีโน่ฟีโน่ก็หิวมากท้องร้องจอกๆเลยพระเอกก็ได้ไปซื้อเคฟมาให้ฟีโน่กินเพราะเธอไม่มีเงินเหลือแล้วแต่ฟีโน่ก็แบ่งเคฟให้พระเอกกินด้วยกันนอกจากนั้นฟีโน่ก็ยังมอบของขวัญให้พระเอกเนื่องจากที่พระเอกนั้นคอยช่วยเหลือเธอมาโดยตลอดแต่ของขวัญที่เธอให้ก็คือที่ห้อยโทรศัพท์ของผู้กล้าที่จะไปกำจัดจอมมารแต่ถูกกำจัดซะเองนั่นละ พระเอกช็อกเอาของแบบนี้มาให้กูได้ไงวะเนี่ยคงเป็นของที่เก็บมาจากศพของผู้กล้าที่จอมมารฆ่านะครับซึ่งก็เป็นของที่เหมาะกับพระเอกซะไม่มีเหลือเกิน ตัดภาพไปตอนค่ำทั้งสองคนกำลังกลับบ้านพระเอกให้ฟีโน่เดินนำไปก่อนเขาน่ะกำลังซื้อของที่ตู้หยอดเหรียญก่อนแล้วระหว่างที่พระเอกกำลังซื้อของอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงกรีดร้องจากฟีโน่พระเอกก็รีบวิ่งไปหาฟีโน่ด้วยความตกใจฟีโน่ถูกคนร้ายสองคนทำร้ายร่างกายสะบักสะบอมเลยทีเดียวพระเอกก็เข้าไปดูอาการฟีโน่ฟีโน่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกพระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรที่ไหนกันเล่าฟีโน่ก็พูดต่อไม่คิดเลยว่าจะตามมาถึงที่นี่พระเอกก็ถามว่ารู้จักมันเหรอเธอน่ะถูกตามมาโดยตลอดสินะฟีโน่ก็อ้ำอึ้งไม่ตอบพระเอกก็พยายามเค้นคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฟีโน่ก็ได้ถามพระเอกกลับไปว่าลาอุนถ้าฉันกลับไปเป็นจอมมารรุ่นต่อไปคิดว่าไงหลังจากที่ท่านพ่อถูกกำจัดไปหลายๆคนที่นี่ก็ตกงานทั้งร้านขายเกราะและอาวุธก็ปิดกิจการไปสินะพระเอกก็ถามไปว่าใครมันพูดแบบนั้นกับเธอกันฟีโน่ก็ตอบไปว่าอาจจะเป็นผู้กล้าพวกนั้นน่ะอยากให้ฉันกลับไปเป็นจอมมารเพื่อให้โลกต้องมีผู้กล้าอีกครั้งได้ยินประโยคนี้พระเอกถึงกับอึ้งพูดไม่ออกเลยนะครับโอเคครับก็ขอตัดจบตอนที่9แต่เพียงเท่านี้แล้วกันจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเอาแล้วไงล่ะครับเนื้อหากำลังเข้มข้นเลยทีเดียวก็พวกผู้กล้ารู้ตัวตนของฟีโน่ได้ยังไงก็ไม่รู้ละแล้วก็ยังคิดจะให้ฟีโน่กลับไปเป็นจอมมาร นำทัพปีศาจมาบุกโลกมนุษย์อีกครั้งเพื่อให้โลกนี้ต้องการให้ผู้กล้าออกมาต่อสู้กับปีศาจอีกเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆล่ะครับ และพระเอกของเราจะเอายังไง จะอยู่ข้างใครกันแน่ จะยอมให้ฟีโน่กลับไปเป็นจอมมารหรือเปล่า เพื่อตัวเขานั้นจะได้เป็นผู้กล้าอีกครั้ง ก็ฝากติดตามคลิปต่อไป เป็นคลิปจบของเรื่องนี้แล้วทำ3ตอน ตอนที่ 9 ถึงตอนที่ 12 อาจจะมาช้าหน่อยนะครับ แต่ก็มาร้านแน่นอน ซึ่งผมก็ชอบติดงานติดธุระอยู่ประจำ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีแล้วครับเลอ